ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ข้าพเจ้า นางสาวสายฝน กัณหา เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 อายุ 33 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบุไผ่ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 2 อายุราชการรวม 9 ปี ตอนที่ 1 จิตวิญญาณความเป็นครู 1. ข้าพเจ้ามีความเมตตาต่อศิษย์ มีความเป็นกันเอง รับฟังปัญหาต่างๆ ให้กำลังใจ พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือศิษย์ 2. ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน กิริยามารยาทเรียบร้อย แสดงออกถึงความประหยัดอดทน สามัคคี มีวินัย รักษาสิ่งแวดล้อม 3. ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เชื่อมั่น ภูมิใจในวิชาชีพครู 4. ข้าพเจ้าช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครู มีจิตอาสาในการช่วยเหลือชุมชนอย่างสร้างสรรค์ จนเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนครูและชุมชน 5. ข้าพเจ้ามีความเป็นผู้นำ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมไทย โดยส่งเสริม เผยแพร่ และเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 1. ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตน เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ใส่ใจศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ที่เกี่ยวกับวิชาชีพ 2. มีความตั้งใจและเต็มใจในการบริการ และแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้รับบริการ จนเป็นที่ชื่นชมของผู้รับบริการ 3. นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้พัฒนาความรู้และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาวิชาชีพ โดยนำความรู้ความสามารถในการออกแบบ และจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน และสื่อการเรียนการสอน ให้ทันสมัย เหมาะสมกับผู้เรียน 4. มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีการคิดวิเคราะห์ ผ่านกระบวนการลงมือปฏิบัติเอง ตามเนื้อหาบทเรียน พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มีปัญหาความบกพร่องในการเรียนรู้ 5. มีการจัดระบบช่วยเหลือนักเรียน และเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการแก้ปัญหา และให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนอย่างทั่วถึง ตอนที่ 3 การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน 1. ข้าพเจ้าใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติงาน โดยประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่เหมาะสม ถูกต้อง ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม และวัฒนธรรมอันดีของไทย 2. ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างเครือข่ายสังคมอันดีงามต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง 3. เป็นตัวอย่างในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการปฏิบัติงานและดำรงชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งบูรณาการการจัดการเรียนการสอนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ผู้เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตอนที่ 4 การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ปี 2565 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ กาบฉบัง 16 ระดับชั้นม.1 ถึง 3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นกรรมการตัดสินกิจกรรมเรียงความระดับชั้นม.1 ถึง 3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. ปี 2562 ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปี 2562 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นม.1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมวรรณกรรมวิจารณ์ ระดับชั้นม.1-3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมพินิจวรรณคดี ระดับชั้นม.1-3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ สื่อภาษาไทย ระดับชั้นม.1-3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี 11 ระดับชั้นม.1-3 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นวิทยากรโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายจักราช 4 เป็นวิทยากรการฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้ขั้นสูง ณ ค่ายลูกเสือเทพครินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันวรรณกรรมวิจารณ์ พินิจวรรณคดี และกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 4 3 ปี 2561 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงแต่งคำประพันธ์กลสุภาพ ระดับชั้นม.1-3 โครงการรักภาษาไทย ปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นป.4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพินิจวรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีประจำปีการศึกษา 2561 ระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการดำเนินงานการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ระดับจังหวัด ปี 2560 ปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การประกวดแข่งขันกิจกรรมรักภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2560 และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันอ่านเอาเรื่องตามแนว PISA ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันปริศนาสร้างสรรค์วรรณคดีไทย ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 66 ประจำปีการศึกษา 2559 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดีขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียนสืบต่อไป ขอกราบขอบคุณ
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่